สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับช่อง Bao rin นะครับ บรรยากาศถนน ในกรุงเทพมหานครนะครับ จากลาดดำเนินนอกนะครับ แยกจปร ขึ้นสะพานพระรามแปดนะ
ตรงไปเรื่อยๆ อีก เก้าร้อย เมตร จากนั้นเมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวขวา เข้าสู่สะพานพระรามแปด
รับงานจากแถว เยาวราชนะครับ พลับพลาชัย ไปส่ง ราชพฤกษ์นะครับ ระยะทางก็ยี่สิบ ยี่สิบกิโลเมตรนะครับ ยี่สิบนาทีนะครับ อันนี้เป็นสะพานพระรามแปดนะครับ สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
อีก สองร้อย เมตร เมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวขวา เข้าสู่สะพานพระรามแปด
ไปพุทธมณฑลนะครับ
อีกเก้าสิบเมตรเลี้ยวขวาเมื่อถึงทางแยก
ผ่านเส้นนี้ก็ไปเชื่อมกับ คู่ขนาน
ตรงไปเรื่อยๆ อีกหนึ่งกิโลเมตร
ลอยฟ้านะ
จากนั้นเมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวขวา เข้าสู่สะพานพระรามแปด
ไปเชื่อมกับสะพานคู่ขนานลอยฟ้านะครับ ไป ลงนู่นเลยพุทธมณฑลสายสอง ไปสุดที่นู่นนะครับ สะพาน คู่ขนานลอยฟ้านะ จากตรงนี้ไปเลยนะครับ ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ เป็นช่วงตรุษจีนนะครับ ช่วงนี้ช่วงวันจ่ายวันไหว้อะไรของ เขานะครับ ผมเองก็ไม่ใช่คนจีนนะครับ ก็เป็นคนอีสานนะครับ
อีก สองร้อยเมตร
คนไทยเหมือนกันนะ
ทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวขวา เข้าสู่สะพานพระรามแปด อีก เก้าสิบ เมตร เลี้ยวขวาเมื่อถึงทางแยก
ก็ขับแก๊ปนะครับวันอาทิตย์
ตรงไปเรื่อยๆบนสะพานพระรามแปด อีก สาม กิโลเมตร
เพิ่งจะรับงานแรกนะครับ วันนี้ออกจากบ้านสายหน่อยนะครับ พาต้าปิ่นเกล้านะครับ พาต้าปิ่นเกล้านี่น่าจะปิดแล้วนะครับ ไม่มีบริการกันแล้วมั้ง น่าจะปิดให้บริการไปแล้วนะครับ เมื่อก่อนนี้ข้างบนนี่มีสวนสัตว์นะ จากปิ่นเกล้านะครับ ตรงนี้เป็นเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับ เอ็ม อาร์ ที ถนนจรัญ ด้านล่างก็จะเป็น บรมราชชนนีนะครับ ด้านบนก็เป็น คู่ขนานลอยฟ้านะ
ตรงไปเรื่อยๆบนทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนีอีกสองกิโลเมตร
ก็เป็น ช่วงวันหยุดตรุษจีนนะครับก็คงจะมีวันหยุดกันอยู่นะครับสำหรับคนที่ ทำงาน กับเฒ่าแก่ที่เป็นคนจีนนะครับ เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับด้านซ้าย สมัยก่อนผมทำงานกับเฒ่าแก่ที่เป็นคนจีนนี่ ตรุษจีนนี่เขาหยุดกันเป็นสิบวันเลยนะ อย่างน้อยก็ต้องแปดวันนะครับ อาทิตย์หนึ่งเนี่ย เจ็ดแปดวันห้าวัน บางทีก็สิบวันกันเลย เพราะว่าเป็นวันปีใหม่ของเขานะครับ ปีใหม่จีนนะ จัดงานยิ่งใหญ่ หลังๆมานี้เขาก็ไม่ค่อยหยุดกันเท่าไหร่นะครับตรุษจีนเขาก็มาเน้นหยุดกัน ตามปีใหม่ไทยนะครับสงกรานต์หยุดกันยาวๆ รถก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะวันนี้วันอาทิตย์
ตรงไปเรื่อยๆอีกห้าร้อยเมตรจากนั้นเลี้ยวซ้าย อีกสี่ร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเมื่อถึงทางแยก
ก็จะลงตลิ่งชันนะครับ แล้วก็ไปออกราชพฤกษ์ ไปนครอินทร์นะครับไปสะพานมหาเจษฎาบดินทร์ นะ อยู่ในเขตจังหวัดนนทบุรีแหละ ถนนราชพฤกษ์ก็
ร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเมื่อถึงทางแยก
รอยต่อกับกรุงเทพนะครับ ก็จะลงตรงนี้นะครับตลิ่งชัน ลงไปเลย
ตรงไปเรื่อยๆอีกเก้าร้อยเมตรจากนั้นเมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนบรมราชชนนีทางขนาน
ก็รีวิวถนนหนทางให้พี่น้องได้ดูกันนะครับเหมือนเดิมนะครับ ถนนในกรุงเทพนะครับ ตอนนี้ก็ลงมาข้างล่างนะครับบรมราชชนนี ตลิ่งชันนะครับแถวตลิ่งชัน ก็ ไปได้หลายทางนะครับไปวงเวียนใหญ่นะครับราชพฤกษ์ ไปรัตนาธิเบศร์นนทบุรีนะนครปฐมก็ตรงไป เดี๋ยวจะแวะปั๊มซะหน่อยนะครับ
ทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนบรมราชชนนีทางขนาน
ครับ นี่ก็เป็นถนนบรมราชชนนีนะครับเดี๋ยวจะไป
ตรงไปเรื่อยๆอีกแปดร้อยเมตรจากนั้นเลี้ยวขวาเมื่อถึงทางแยก
ออกขวาเข้าราชพฤกษ์นะครับ ไม่ขึ้นทางด่วนนะครับ เพราะว่า Google Map นี่มันจะพาเราไปขึ้นทางด่วน หกสิบบาทนะ แล้วก็ไม่ขึ้นนะครับแล้วก็วิ่งมา ด้าน ด้านล่างนะครับตามเส้นทางที่เรา เราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าจุดหมายปลายทางอยู่ที่ไหน เส้นทางที่ เที่ยวบ่อยนะครับ
อีก สองร้อย เมตร เลี้ยวขวาเมื่อถึงทางแยก
วงเวียนใหญ่นะครับออกซ้ายนะครับข้างหน้าจะเป็นต่างระดับราชพฤกษ์
อีก เก้าสิบ เมตรเลี้ยวขวาเมื่อถึงทางแยก
นครปฐมนะครับพุทธมณฑลก็ตรงไป นี่ครับรัตนาธิเบศร์นนทบุรีนะครับไปออก ไปถนนราชพฤกษ์นะ
ตรงไปเรื่อยๆ อีก หนึ่ง กิโลเมตร จากนั้นเมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวขวา เข้าสู่ถนนราชพฤกษ์
บางทีเขาพาขึ้นทางด่วนเนี่ยเราดูระยะเวลาแล้วมันมัน มันอ้อมกว่านะ ขึ้นทางด่วนเนี่ย จากที่ว่า จะไปตามเขานี่ยี่สิบนาทีเรามาตามทางของเรา มันก็จะลดเหลือสิบ สิบสี่นาทีนะครับ นี่เหลือสิบสี่นาทีสิบสามนาทีก็จะถึงแล้ว อันนี้เป็นถนนราชพฤกษ์นะครับ ที่ออกมาจากบรมราชชนนี จะไปทางนครอินทร์นะครับ ราชพฤกษ์นี่ก็ถ่ายให้ดูหลายครั้งแล้วนะครับ
ตรงไปเรื่อยๆ อีก สี่ร้อย เมตร จากนั้นเมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวขวา เข้าสู่ถนนราชพฤกษ์
อันนี้ก็เป็นทางด่วนนะครับทางด่วนปัดปัดฉิม นะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะจบไว้แค่นี้นะครับ
อีกสองร้อยเมตรถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนราชพฤกษ์
เอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ
อีก เก้าสิบเมตรเลี้ยวขวาเมื่อถึงทางแยก
สวัสดีครับ